สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินตำแตงแก้หนาวค่ะ นี่ค่ะตำแตงไข่ต้มขนมจีน ขนมเส้น เดี๋ยวพูดภาษากลางนิดนึงเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้นี่คือตำแตงนะคะ ขนมจีนตำแตงไข่ต้ม อันเดียวกัน <laughs> มาจะมา โอ้ยน้ำลายไหล กินตำแตงแก้หนาวค่ะ เผ็ดๆเพราะว่าบ่มีบักฮุ้งบ่ได้ไปซื้อบักฮุ้งเนาะจ้ะเนาะ
อยากกินเผ็ดๆแม่จ้ะ
อุ้ย น้ำลายไหลน้ำลายไหลค่ะน้ำลายไหลที่จริงแล้วว่าจะลุยมือจ้าแต่ว่าย่านนั้นแสบตา ก็เลยเอา ซอนซอมนี่ละ
ใส่คอนแทคเลนส์ติ
บอ
ข้อยย้าน
มะเขือเทศคิดฮอดพ่อใหญ่ เพิ่นอิ่มแล้ว อือหือ
เก่ามาตั้งแต่อันนั้น
อือหือเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เผ็ดเหรอ โอ๊ย มันบ่กินมือมันบ่สะใจแหม
เอากินมื้อที กินนี่ล่ะมีแต่แม่กับเธอเนาะ เอาจัดเลยจัดเลย ไข่ต้มค่ะไข่ต้มคนละลูกนะคะ เดี๋ยวสิเพชรเปิด เดี๋ยวสิแสบท้อง
โอ้ยแม่ก็บ่เอาอันนั้นมาเนาะ
อีหยัง
ช้อนแหม
เอาบ่ได้เอามาแล้ว
บ่ถือมานำ เอามาไว้จะซดน้ำแหม
อืมอือหือ ทำแต่แค่เผ็ด อือหือ
แซ่บบ่
ตับแจงแก้หนาว แซบๆแซบ อืม
ใส่มือไปเลย
ใจมือเลยยังสะใจ เผ็ดแปะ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 
อือหือ อยากกินมากแต่หมู่บ้านนี่
หืม
อยากกินแต่หมู่บ้านนี่
เป็นเห็ดผัดสะใจฮะเนาะ แก้หนาวแล้วสุดยอดเลย ไข่ต้มจะไปเก็บทอง อืม อืม สดน้ำ สดน้ำตำแตง อือหือ อู้ยแซ่บ อือหือ สับพักสับพัก
ใส่พริกแห้งเนาะ
อืม
มันได้เผ็ดโพด
เผ็ดเผ็ด เผ็ดจะแซ่บ
สิบกว่าหน่วยพุ่น
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บห้างเท่นี่ บ่เผ็ดบ่แซ่บจ้ะ
สิบกว่าหน่วยพุ่นไหม
อืม บ่เป็นหยังลองคนไทยร้อยเม็ด บ่ใส่จ้ะ เพราะว่ากินบ่ได้แน่นอน
อืมเห็นเมืองไทยตำเนาะเป็นตาแซ่บพริกมันเต็มจานเลยไหม
พริกเป็นถาดพริกเป็นร้อยเม็ด เขาจะตำ บ่หอดแม่นั่นหรอกจ้ะสิบเม็ดกับเผ็ดสุดยอดละ อือหือ อืม แซ่บเบอร์ สุดยอด แค่นี้ก็น้ำหูน้ำตาไหล อืม อืม
กันมันรสกิน หายแล้วปัน
อืม รสมาแล้วรสเลย แซ่บคักแซ่บคัก โอ้ย หายเด้อ อันนี้พักกันกินข้าวไปแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้นะ รอบคำรอบคำขณะนี้เวลา เกือบสองทุ่มจ้ะ แต่เว้นยังอยู่อยู่ ประเทศอังกฤษยังไม่มืดนะคะ สองทุ่มยังไม่มืดนะจ๊ะ เวลาเวลาตอนนี้คือ อีกจะน้อยทั้งสี่สามทุ่มสี่ทุ่มก็บ่มืดจ้ะ ประเทศอังกฤษช่วงนี้เนาะ
อ๋อเย็นนี่สามทุ่ม สามทุ่มครึ่งบ่
อืม
ก็เริ่มมืด สะใจ
โอ้ยเผ็ด อืม โอ้ยเผ็ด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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กินบะเคียให้พ่อใหญ่ สุดยอด
โอ้ ควันออกหูแล้วบัดนี้
ควันออกหูเผ็ด โอ้ย โอ้ย
แม่เอาใส่ ช้อนไปเนาะ
อือฮึ
เป็นว่าบ่บ่บ่ใส่
อืม ใช่ สดน้ำ โอ้ ทั้งไห้ทั้งกินได้บัดนี้เด้อ อืม ไปต่อได้ไหม แล้วตอนนี้ขอพัก ก็จะหายแล้วเผ็ด โอ้ เผ็ด เผ็ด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 
ก็บ่ได้เผ็ดปานนั้นเดะล่ะ
โอ้ยสุดยอดเผ็ด เธอว่าเผ็ดเค้ก เนี่ย แต่ขอ เค้กเค้กฝรั่งหน่อยวันเกิดฝรั่งหน่อยแก้เผ็ดค่ะแก้เผ็ด อือหือ โอ้ เค้กช็อกโกแลต อือจ้ะ ไม่อ้วนตอนนี้จะอ้วนตอนไหนเราเป็นยังกลับไปเมืองไทย เฮ็ดงานเฮียแตกเฮียแตนจอยคือเก่า อือหือ แก้เผ็ดได้ดีเยี่ยม คือเค้กค่ะ เอาให้เบิดเลยได้อยู่เสียดาย ตำบ่หลายได้จ้ะกินข้าวแลงแล้วแต่ว่าอยากกินเผ็ดๆนี่แหละคือเอ่อ อาหารบ้านเฮาเนาะกินหยังก็บ่สู้ เอ่อน้ำปูปลาร้านี่แหละปลาร้านี่ของของแซ่บ อือหืออืม
มาคันพอแล้วก็สิจัด
จัดเลย จัดให้หมด แตงตัวงามมาจกอันตำแตงขนมเส้นสุดยอด อืม ค่อยเดี๋ยวบัดนี้ เออเปิดกลับมาหั่น เบิดอีหลีเลย โอ้ โหสุดยอด ผัดยามมัน อยู่เมืองไทยก็บ่ค่อยอยากกินปานนั้นเด้จ้ะผัดยามมานี่เรากินแซบแซ่บทั้งจะว่าทั้งตำแตงทั้งตำแครอท ตำขนมเส้นก้อยขนมเส้นแซ่บเบิดจ้ะ มันอากาศหนาวซะได้บุแล้วที่นี่ได้กินเผ็ดๆนี่มันก็แบบทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นพุ่นเด้ แซ่บคักแซ่บแน่ กินบ่เบิดอิ่ม จุก จุกค่ะเพราะว่ากินข้าวไปแล้วแต่มากินอันนี้แก้แก้แบบว่าแก้หนาว โตซื้อซะ แล้วมาตบท้ายด้วยเค้กเพราะว่าแก้เผ็ดโอ้โหตอนนี้แบบจุกมากๆเลย สุดยอด
แตงโมเด้
โอ้ยเอ๊ะบ่มีลุ่มบ่มีทองใส่เลย โอ้ยเสียดายตอนอันนี้แหม่ฮะเนี่ยยุ่งบ่กินตอนอันนี้เนี่ยมะเขือเทศเนี่ย อืม
อีกต้นนึงนี่จ้ะ
อือหือ อือหือ
ไว้ ขนาดอิ่มแล้วก็บ่อยากหยุดเด้อเดี๋ยวนี้
อ๋อ อืมเดี๋ยวไปนะ เอาไหมนี่
หืมเอาเลย
no <laughs> ตอนบักนาว
อยู่ข้างหน้า
อืม เอาสิพ่อเสีย คำสุดท้ายจ้ะตอนบักนาว อือหือ อือหือ
สอนบ่ เกี่ยงจ้ะ
โอ้
เกี่ยงตับ
คำสุดท้ายสดน้ำตำแตงจ้ะ เอาแบบสุดๆ
เผ็ดก็บ่ปานนั้นเนาะ
อืม โอ้แซบแซบ
เผ็ดพอดี
เอาคือแซบแท้ อืม สุดยอด โอ้ยเพลงไม่อีกแล้ววะเนี่ย
โอเคค่ะ อ่ะกินให้มันเบิดมันเค้ก
บ่อิ่ม มมี่ห่องใส่ อิ่มคักอิ่มแน่โอเคค่ะ จัดไปแก้หนาวได้เลยสอง บาย
โอเคค่ะบายค่ะ